สวัสดีครับ ก็กลับมาพบเช่นเคยนะครับ กับช่อง Lew Only นะครับ อ่าก็อยู่ในช่วงปันความรู้สู่รถคุณคันที่ สิบเก้า นะครับ ก่อนอื่นขอรีวิวลูกค้านิดนึงเหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าเป็นลูกค้าอยู่อยุธยานะครับอ่าพอดีมีพรรคพวกอยู่อยุธยา และเพื่อนเขาอ่ะอยากได้นะครับ ก็เลย ให้ผมลองคุยดูเสนอรายละเอียดไปในเรื่องของส่วนลดของแถมต่างๆ รุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คุยกันก็ โอเคครับตกลงใจกันในเรื่องของของรุ่นก็เป็นตัวรุ่นนี้นะครับ Corolla Cross นะครับ ลูกค้าทำงานอยู่ออยู่ในเทศบาลนะครับ เป็นรองปลัดอยู่ในนั้นก็ มีสลิปเงินเดือน มี statement ทำงานจริง อาชีพจริงนะครับ ก็ เซ็นวันเดียวก็ผ่านครับ ไม่ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ลูกค้าไม่ติดอะไรนะครับ เอกสารมีครบนะครับ ก็ ไม่มีอะไรนะครับ ก็ซื้อได้ปกตินะครับ เลือกรุ่นอ่าลูกค้าเลือกรุ่นนี้นะครับ เป็นตัว Corolla Cross อ่า เอช วี ก็คือไฮบริดนะครับพรีเมียมเป็นตัวรองท็อปนะครับ สีขาวมุก ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งสองศูนย์สี่ หนึ่งล้านสองแสนสี่พันบาทนะครับ แต่ลูกค้าเนี่ยจองมาก่อนหน้านี้ก็เลยได้เป็นราคาเก่าก่อนที่จะขึ้นราคาก็คือราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นราคาเดิมอยู่แต่ออปชั่นก็จะเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นไปอีก ห้าพัน บาทนะครับ อ่า เอช วี Premium นะครับ ตัวนี้เป็นตัว รองท็อปนะครับ สีขาวมุก สวยนะครับ ตัวนี้ ที่ได้มากับรถเลย ก็คือในเรื่องของอ่าตัว ไฟหน้าอ่ะเครื่องยนต์ก่อนนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นตัวไฮบริดก็คือเป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินนะครับทำงานคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ก็ เป็นในเรื่องของอ่ามอเตอร์ไฟฟ้าควบคู่กับน้ำมัน เป็นตัวหัวฉีดในเรื่องของตัวอิเล็กทรอนิกส์ อี เอฟ ไอ นะครับ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์สี่สูบแถวเรียงของ Dodge นะครับ แถวแถวเรียงสิบ อ่า สิบหก วาล์วของ Dodge นะครับ ประมาณนั้น เก้าสิบแปด แรงม้านะครับ ตัวนี้เป็นตัวเบนซินนะครับ ใช้เบนซินได้ก็คือ อี ยี่สิบ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า นะครับที่ใช้ได้นะครับ ก็เป็นตัวเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันนะครับ อยู่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร อันนี้ใช้ได้งานใช้งานได้จริง แล้วก็ตัวเลขจริงนะครับ เพราะว่า จะขึ้นที่มาตรวัดเลยว่ากินน้ำมันเท่าไหร่ยังไงนะครับ ใช้ได้จริงนะครับ ก็คร่าวๆในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ ทีนี้เดี๋ยวขอมารีวิวตัวรถกันนะครับ ว่ารุ่นนี้มีอะไรบ้างที่เราได้ใช้นะครับ ก็ที่ได้ใช้นะครับ มากับรถเลยก็คือในเรื่องของ ไฟหน้านะครับ แบบ แอล อี ดี แบบ ไฮบริดนะครับ เพราะที่ออกเป็นแนวสีฟ้าด้วยนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ มากับรถ เป็นไฟ daylight นะครับ แล้วก็ ไฟแบบ sequential นะครับ แล้วก็ ไฟตัดหมอกหน้ามีมาให้นะครับ เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ขยับมาครับพี่ ตัวนี้ได้ ในเรื่องของล้อแม็ก two-tone นะครับ สิบแปด นิ้ว อ่าเป็นตัวดิสเบรกหน้าสี่ล้อเลยนะครับทั้งสองล้อหน้าและสองล้อหลังเลยนะครับตัวนี้รัศมีวงเลี้ยวอยู่ที่ ห้าจุดสอง ผมจะพูดรัศมีวงเลี้ยวบ่อยหน่อยเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเวลาเลี้ยวมันแคบมันกว้างยังไงนะครับรถเก๋ง ห้าจุดสอง ถือว่าแคบนะครับเวลายูเทิร์นอะไรก็ง่ายๆนะครับไม่ต้องตีวงกว้าง ช่วงล่างนะครับล้อหน้าคู่หน้าเป็นแบบอิสระ แม็กอ่าเฟอร์สัน strut นะครับพร้อมเหล็กกันโคลง มีมาให้นะครับตัวนี้ ขยับมาครับพี่อันนี้โลโก้ของไฮบริดนะครับมีมาให้ ขยับมาครับพี่ ตัวนี้มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับแล้วก็กระจกมองข้างพับอัตโนมัตินะครับ เวลาเรากดล็อกมันจะพับเองอัตโนมัติเลยนะครับมีมาให้นะครับ ลูกค้าเลือกฟิล์ม ลูกค้าวัยรุ่นหน่อยก็ผมก็เลยแนะนำว่าเป็นหกสิบรอบคันไหมจะได้แบบไม่ต้องสว่างมากตอนขับอะไรอย่างเงี้ยครับกลัวว่าเดี๋ยวกลางวันจะร้อนแล้วก็สายตายังดีอยู่ก็เลือกเป็นฟิล์มไฮคูลเซรามิกหกสิบรอบคันนะครับผมใส่คิ้วกันสาดมาให้นะครับ ใส่กระลอยมือเปิดมาให้นะครับ ตัวนี้ก็ กุญแจ เป็นแบบ smart key นะครับระบบเปิดประตูก็เป็นแบบ smart entry นะครับกดปุ่มสตาร์ทนะครับ ด้านในดูด้านในนิดนึงนะครับพี่ ด้านในตัวนี้จะมีในเรื่องของอฝั่งนี้ก็จะมีในเรื่องของพวงมาลัย multifunction นะครับแล้วก็ หน้าจอนะครับ เอ็ม ไอ ดี เจ็ดนิ้วก็บอกได้เลยว่าน้ำมันในถังวิ่งกี่กิโลความเร็วเฉลี่ยเท่าไหร่แล้วก็อีกอันนึงก็คือในเรื่องของลมยางถ้าลมยางด้านไหนที่มันแบนหรือมันมันมันแบนจากเราตั้งไว้เนี่ย ยางซึมหรืออะไรเงี้ยมันจะโชว์ที่หน้าจอเลยว่า ยางซึมนะครับอะไรเงี้ยเราก็ได้รู้ว่ามันซึมแล้วต้องเข้าศูนย์หรือว่าเติมเองก็ได้นะครับ โอเคตัวนี้ สวยครับเป็นตัวถ้าด้านนอกเป็นสีขาวมุกด้านในจะเป็นสีโทนแดงนะครับอ่าสีแดงเข้มนะครับ โอเคสวยอยู่ครับสวย อ่า แล้วก็ด้านหลังก็ปกตินะครับอ่าเดี๋ยวดูสีด้านในสวยครับตัวนี้อ่าเบาะคู่หน้าเบาะหน้านะครับฝั่งคนขับก็ปรับไฟฟ้าแปดทิศทางนะครับเมื่อกี้ผมลืมพูดไป นี่ครับสวยอยู่นะครับ โอเค ล้อหลังครับผมอ่าเหมือนกันครับเป็นดิสเบรกแบบครีบระบายอ่าครีบระบายความร้อนแต่ช่วงล่างเป็นแบบอ่า torsion beam พร้อมเหล็กกันโคลงนะครับมีมาให้ เสาอากาศแบบครีบฉลามมีมาให้นะครับ ด้านท้ายนะครับในเรื่องของอ่าไฟท้ายก็เป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding นะครับ แล้วพร้อมระบบอ่าอะไร Sequential นะครับไฟเลี้ยว ตัวนี้มีไฟตัดหมอกหลังมาให้ด้วยนะครับ มีมากับรถเลย สวยครับแล้วก็ ด้านท้ายเปิดปิดอัตโนมัติก็คือใช้รีโมทก็ได้หรือว่าตัวปุ่มนี้ก็ได้ หรือว่าเป็นตัว kick sensor คือเตะเปิดก็ได้นะครับก็มีมาให้กับรถรุ่นนี้นะครับ อ่า กล้องถอยหลังมีมาให้นะครับเข้าเกียร์ถอยกล้องถอยหลังโชว์ที่หน้าจอเลยนะครับ นี่ครับด้านในกว้างครับไว้ของได้อะไรได้ปกตินะครับกว้างอยู่นะครับเดี๋ยวเข้ามาดูกันนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะ ตัวนี้อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันกว้างไว้ของได้เยอะนะครับจุดขายของเขาคือตัวตัวกว้างแต่ตัวนี้จะได้เป็นตัวอ่า ชุดปะปะปะลมยางนะครับเป็นชุดเป็นแบบน้ำยานะครับ แต่มีแม่แรงมาให้ นะครับแต่ไม่มีล้ออะไหล่มาให้แต่มีช่องใส่อยู่อะไรอยู่ลูกค้าบางท่านผมก็ไปใส่ไปล้ออะไหล่ซื้ออะไหล่ล้อใส่ใส่ก็ใช้ได้ปกติทั่วไปครับ แต่ถ้าผู้หญิงขับก็ตัวนี้สะดวกกว่านะครับ โอเคด้านท้ายประมาณนี้เนาะ เตะเปิดได้เตะปิดได้นะครับพอดีผมไม่เตะเปิดปิด อ่าขยับมาครับพี่ ตัวนี้ที่บอกไปครับเป็นตัวเบนซินนะครับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าแล้วก็ อี ยี่สิบ ความจุของถังน้ำมันตัวนี้บรรจุน้อยนะครับสามสิบหกลิตรเอง ที่บรรจุน้อยเพราะว่าหนึ่งก็คือในเรื่องของการกินน้ำมันไม่ค่อยกินนะครับแล้วก็ระบบใช้เป็นตัว แบตเตอรี่ไฮบริดไฟฟ้ามากกว่านะครับก็เลยไม่ค่อยได้มีความจุที่เยอะ โอเคด้านท้ายก็ประมาณนี้นะครับด้านในแบบนี้นะครับตัวนี้มีแอร์ตอนหลังให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่ร้อนอยู่ด้านหลังนะครับ แอร์หลัง นะครับ โอเค ด้านในนะครับ ตัวนี้ในเรื่องของ แอร์แบ็กนะครับ มีทั้งหมดเจ็ดลูกนะครับลำโพงมีหกตัวนะครับ หน้าจอก็ เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะครับแล้วก็ เล่น ดูในเรื่องของพวกฟังก์ชันพวก YouTube หรืออะไรได้ด้วยนะครับคือเราสามารถที่จะ ส่ง Wi-Fi เราอะครับเข้าไปที่เครื่องได้เลยเปิดแชร์แชร์ hotspot เรานะครับเข้าไปที่เครื่องได้เลยแล้วก็มันจะกลายเป็น คอมพิวเตอร์เล็กๆหนึ่งเครื่องเลยเปิด YouTube ได้ดู Google ได้อะไรได้นะครับแต่ถ้าใครไม่อยากจะดูหรือว่าไม่อยากจะแชร์ Wi-Fi ไปไม่แชร์ hotspot ไปก็ เสียบสายเป็น Apple CarPlay ก็ได้ครับก็ดูในเรื่องของอ่า Google Map ได้แล้วก็ ตัวเข้าตัวออกได้แล้วก็ในเรื่องของอ่า ไลน์ใครเข้ามาหรือข้อความเข้ามาให้มันอ่านให้เราฟังได้นะครับมันมีมาให้เลยนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวพี่ดูข้างในนิดนึงนะครับ จะเห็นสีเบาะด้วย โอเคครับสีเบาะสวยครับพี่ ออกแดงเข้มนะครับหรือว่าภาษาอังกฤษก็คืออะไรนะ เทเรซ่าอะไรอย่างนี้ครับเป็นสีแดงเข้ม สวยอยู่ครับอ่าหน้าจอผมบอกไปแล้วนะฮะเก้านิ้วเนาะอ่ากว้างของมันเป็นตัว touch screen นะครับ อ่าแอร์นะครับเป็นแอร์ auto แยกอิสระซ้ายขวาเลยนะครับ อ่าสวยงามอยู่ครับผมสวยๆครับแล้วก็ ตัวนี้อ่าเป็นเรื่องของเกียร์ก็ไม่แบบขั้นบันไดเป็นแบบธรรมดาเนาะแถวตรงเลยก็โอเคอยู่ครับ ใช้งานง่ายครับสวยครับ โอเคมีที่รองแขนนะครับของคนนั่ง เข้าออกได้นะครับ โอเคก็ด้านบนก็มีเรื่องของกระจกนะครับกระจกฝั่งคนนั่งแล้วก็มีไฟเวลาเปิดกระจกนะครับไฟก็จะติด เนี่ยครับไฟก็จะติดนะครับ โอเค ไฟต่อแผนที่มีนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ โอเค โอเคน่าจะประมาณนี้คร่าวๆที่เราต้องใช้งานจริงๆนะครับ โอเค ช่วงต่ออ่าที่ต่อ ยู เอส บี ก็จะมีในเรื่องของตรงนี้ครับ ด้านในนะครับตัวนี้ครับต่อ ยู เอส บี แล้วก็ชาร์จโทรศัพท์แล้วก็เป็น Apple CarPlay นะครับช่องนี้ แล้วก็ส่วนในตัวลิ้นชักตัวนี้ก็คือมีในเรื่องของตัวไฟ ที่เป็นแบบไฟบ้านนะครับเสียบได้ โอเค ประมาณนี้เนาะ คร่าวๆ สวยครับสวยครับ ตัวนี้เป็นตัวสีขาวมุกครับราคาเลยเพิ่มขึ้นมาอีกหมื่นหนึ่งนะครับ โอเคน่าจะประมาณนี้ครับผม ก็ ตอนนี้น้ำมันแพงนะครับถ้าลูกค้าท่านใด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ประหยัดน้ำมันก็แนะนำเป็นตัวไฮบริดตัวนี้ครับมันมันประหยัดน้ำมันได้จริงๆนะครับเป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ อาจจะยังไม่ต้องรอรถไฟฟ้าของโตโยต้าเพราะว่ายังไม่รู้เลยว่าจะมีเข้ามาเมื่อไหร่นะครับเป็นตัวไฮบริดก่อนแล้วก็ตัวนี้ออกมานานแล้วในเรื่องของระบบไฮบริดนะออกมานานแล้วความเสถียร การใช้งานที่แบบว่าการคงทนหรือว่าใช้งานได้จริงดีจริงอ่ะปรับปรุงมาแล้วโอเคแล้วครับตอนนี้ระบบไฮบริดนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เนาะถ้ายังไงแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับเซลล์หลิวโตโยต้ากับพิกกิ้งอวตารด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับก็เดี๋ยวจะมีอะไรมีนำเสนอมาอีกเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมสวัสดีครับ